คุณอาดัมชาวต่างชาตินักสร้างสรรค์เนื้อหาที่ได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานาน คุณอาดัมนะครับได้ทำการสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศไทยเอาไว้มากมาย โดยหนึ่งในคลิปวิดีโอยอดนิยมของเขาคือการรีวิว และสำรวจการใช้ชีวิตในพื้นที่แออัดของชุมชนในกรุงเทพมหานคร ในคลิปนี้คุณอาดัมได้มีการเดินทางมายังชุมชนคลองเตย ซึ่งคลองเตยนะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงมากในกรุงเทพ เริ่มต้นคลิปนะครับคุณอาดัมได้กล่าวถึงความรู้สึกเมื่อได้มาสำรวจพื้นที่นี้ว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่สลัมในกรุงเทพคนในพื้นที่พวกเขามักจะบอกกับตัวเองว่าพวกเขานั้นยากจน แต่ในทางกลับกันคุณอาดัมกลับมีมุมมองที่แตกต่าง เขาคิดว่าคำว่าสลัมสำหรับเขานั้นไม่ได้มีความหมายในเชิงลบเท่าที่หลายคนอาจจะคิด โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับภาพลักษณ์ของสลัมในประเทศอินเดียที่เขามีอยู่ในหัว ซึ่งเขามักจะนึกถึงสลัมที่มีขยะเต็มไปหมด แต่ที่นี่ในประเทศไทยเขาได้มองเห็นถึงความสะอาดที่มากกว่า และมีระเบียบที่ดีกว่าสลัมที่อยู่ในอินเดีย คุณอาดัมกล่าวต่อไปอีกว่าผู้คนที่นี่ในสลัมของกรุงเทพ พวกเขามีรถเพื่อสัญจรไปมากันเกือบทุกบ้าน ซึ่งนี่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการดำรงชีวิตที่ดีขึ้น และผู้คนที่นี่ก็มีความเป็นกันเอง และยิ้มให้กันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ คุณอาดัมบอกว่าการมีมอเตอร์ไซค์ของคนในสลัมถือเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถทำงานและเดินทางได้สะดวกขึ้น แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างแออัดก็ตาม และคุณอาดัมยังได้กล่าวต่อไปอีกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในชุมชนคลองเตย เช่นร้านค้าร้านอาหารหรือสิ่งของต่างๆที่จำเป็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตในสลัมดูไม่แย่เท่าที่หลายคนอาจจะคิด และที่นี่มีทุกอย่างที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านกับข้าวหรือแม้กระทั่งตู้กดน้ำดื่ม และคุณอาดัมเขาได้กล่าวด้วยความประทับใจ นี่สะท้อนให้เห็นถึงการจัดการที่ดีในชุมชน และความพยายามของคนในพื้นที่ที่มีการสร้างสรรค์ในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น คลิปวิดีโอของคุณอาดัมได้แสดงให้เห็นภาพลักษณ์ของสลัมในกรุงเทพที่แตกต่างจากที่หลายคนคิด แต่นี่ยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้ชมได้เห็นถึงความเข้มแข็งและความร่วมมือของคนในชุมชน รวมถึงความเป็นมิตรและความอบอุ่นที่มอบให้กันในแต่ละวัน และคุณอาดัมก็ยังได้ปิดท้ายคลิปด้วยความประทับใจที่มีต่อชุมชนคลองเตยเอาไว้อีกว่า สลัมที่กรุงเทพมีคุณภาพที่ดีค่อนข้างมาก และผมเชื่อว่าหากเราให้ความสนใจและการช่วยเหลือกัน ชุมชนเหล่านี้จะสามารถพัฒนาขึ้นไปได้ดีอย่างแน่นอน คำพูดเหล่านี้เป็นการกระตุ้นให้ผู้ชมตระหนักถึงความสำคัญของการสนับสนุน และการให้กำลังใจแก่ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องการความช่วยเหลือ คลิปนี้ของคุณอาดัมเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสร้างความเข้าใจ และเปลี่ยนแปลงมุมมองของผู้คนต่อพื้นที่ที่มักถูกมองในแง่ลบ นี่นับเป็นการสะท้อนถึงความงามที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ที่หลายคนอาจมองข้าม และแสดงให้เห็นว่าความสุขและความพยายามในการดำรงชีวิต ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสภาพแวดล้อมและสิ่งที่อยู่ภายนอกเท่านั้น ครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอของคุณอาดัมได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวเน็ตได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้กันเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราจะลองไปฟังกันว่าชาวเน็ตพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ฉันภูมิใจที่ได้มาอยู่ในเมืองไทย ที่นี่ไม่มีภัยทางธรรมชาติที่ร้ายแรงเหมือนประเทศอื่นๆ ไม่มีสงครามความขัดแย้งในประเทศก็มีเหมือนกันหมดทั่วโลก สุดท้ายการใช้ชีวิตให้มีความสุขก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่า เราพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีมากแค่ไหน ความคิดเห็นท่านต่อไป สลัมในไทยมีทั้งคนที่มีรายได้วันละหลัก100จนถึงหลักพันบาทต่อวัน แต่ที่เขาอยู่ที่นั่นเพราะค่าเช่าถูกบางคนไม่ได้จ่ายเลยด้วยซ้ำ ทำเลอยู่ในเมืองไปไหนสะดวกสบายมีไฟฟ้าน้ำประปา และส่วนใหญ่จะมีมอเตอร์ไซค์หลายบ้านมีรถยนต์มีแอร์ด้วย และคุณอาดัมก็ได้เข้ามาตอบกับความคิดเห็นทั้งหมดว่า ขอบคุณที่นำเสนอช่องของฉันผู้คนที่ฉันพบในประเทศไทย อาจไม่ร่ำรวยด้วยเงินเสมอไป แต่ชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความเมตตาและความสุขพร้อมกับผู้คนที่น่าทึ่งรอบตัวพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อไป เมื่อพูดถึงสลัมในประเทศไทยแล้ว มันไม่ทำให้ผมจินตนาการเป็นภาพของคนจน การจินตนาการที่ผมจะเกิดขึ้นคือแหล่งชุมชนที่อยู่กันหนาแน่น ที่นั้นจะมีความวุ่นวายประชาชนส่วนใหญ่มีนิสัยเหมือนนักเลง แต่ไม่ใช่ว่าพวกเขาเป็นนักเลงนะผมแค่เปรียบเทียบ แต่อันที่จริงก็อาจจะมีนักเลงอยู่อาศัยในนั้นด้วย อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่าชาวบ้านไม่มีความสามัคคีกัน เมื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นชาวบ้านก็พร้อมจะร่วมมือร่วมด้วยช่วยกัน ผมสังเกตมาหลายที่แล้วแบบนี้แต่ถ้าพวกเขาทะเลาะกันเอง ก็เหมือนกับพวกเราในปัจจุบันนี้แหละชอบทะเลาะกันเองในประเทศ แต่เมื่อมีคนภายนอกเข้ามาเพื่อจะทำมิดีมิร้ายพวกเรา พวกเราก็พร้อมสงบศึกชั่วคราว และเราอย่ามองว่าคนพวกนี้จนนะครับ โดยเฉพาะที่อยู่ในกรุงเทพหรือใกล้แหล่งความเจริญ พวกเขามีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดแถมมีที่ดิน ซึ่งเยอะมาก ส่วนเหตุผลที่พวกเขามาอยู่ในพื้นที่แบบนั้น ก็เพราะว่าประหยัดเงิน และตั้งใจอยู่อาศัยทำงานชั่วคราวเท่านั้น แต่สุดท้ายมากกว่าครึ่งก็อยู่อย่างถาวร ความคิดเห็นท่านต่อไป ถ้าย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วสลัมน่ากลัวมาก ไม่ควรเข้าเลย แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับหลาย ๆ ที่ต้องเรียกว่าชุมชน และคนที่อยู่นิสัยดีขึ้นมากๆ ครับ ดูปลอดภัยกว่าสมัยนั้นมากๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป แน่นอนว่าคนไทยส่วนใหญ่ยากจนโดยรวมแล้วเป็นประเทศกำลังพัฒนา ความคิดเห็นท่านต่อไป จากการเป็นอาสาสมัครในสลัมและเมืองในแอฟริกา ประเทศไทยมีฐานะดีขึ้นและมีเสถียรภาพมากขึ้น ประเทศไทยมีการว่างงานน้อยลงอาหารเครื่องนุ่งห่มโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานและบริการทางการแพทย์ที่เพียงพอ ทุกประเทศมีทั้งคนรวยและคนจนสิ่งสำคัญคือเราต้องประหยัดทรัพยากรเพื่อรับมือกับช่วงเวลาที่เลวร้าย การคุ้มครองผู้บริโภคการพนันความเจ็บป่วยทางจิต และความโลภเป็นสาเหตุของความยากจนที่ทุกประเทศจะต้องเผชิญ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันกำลังดูว่าที่นั้นจะเป็นชุมชนแออัดแต่บ้านพวกเขาจะแยกกันเป็นหลังๆไม่ได้เป็นห้องแถว ฉันมีเพื่อนอยู่ที่นั่น4 ปีเขาได้ย้ายออกแล้วไปเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร อีกหลายปีจนกระทั่งเขาไปทำงานยังต่างประเทศ คนต่างจังหวัดแถวบ้านมีรถยนต์ รถจักรยานยนต์ทุกหลังคาเรือนเลยนะ บางบ้านมีรถยนต์หลายคันมีทั้งรถกระบะรถเก๋งรวมถึงมีรถมอเตอร์ไซค์อีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมคิดว่าสลัมในประเทศไทยไม่ได้จนนะพวกเขามีตังค์เยอะกว่าคนเช่าห้องทั่วไปแน่นอน เพราะคนอยู่ในสลัมเขาก็ทำงานทั่วไปเช่นกัน และเขาก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าเงินจึงเหลือเพิ่มขึ้น แถมอยู่ได้ทั้งครอบครัว ความคิดเห็นท่านต่อไป ฟิลิปปินส์มีสลัมเยอะ และสภาพสลัมที่ฟิลิปปินส์คือสลัมของจริงพอๆอินเดียเลย อย่างไทยอย่าเรียกสลัมเลยเรียกว่าชุมชนเล็กๆที่แออัดที่มีสภาพบ้านเรือนก็ดีไม่เหมือนกับสลัมที่ฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันมองว่ามันน่าทึ่งมากสำหรับประเทศนี้ นี่ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้สำหรับคำครหาหรือที่เป็นที่สงสัยในกรณีต่างๆ พวกเขาก็มีวิธีหรือหาข้ออ้างมายืนยันไขข้อข้องใจได้เสมอ นี่ขนาดสลัมยังต้องเป็นชุมชนแออัดที่ดีที่สุดในโลก ประเทศที่ไม่เหมือนชาติใดในโลกมีแต่โลกที่ทำตามคุณฉันกำลังทึ่งในสิ่งนี้มาก ความคิดเห็นท่านต่อไป สลัมจริงๆมันต้องสลัมที่ฟิลิปปินส์อะไรพวกนั้นถึงจะต้องเรียกว่าสลัม แต่ประเทศฉันได้เห็นการรักษาความสะอาดในทุกชุมชน พวกเขาน่าจะมีผู้นำคอยสื่อสารภาครัฐเข้าไปดูแลด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป ฝรั่งน่าจะเข้าใจผิดนะที่นี่ไม่ใช่สลัม สถานที่เหล่านี้เป็นชุมชนเป็นคนพื้นที่ที่อาศัยอยู่มานานแล้ว พวกเขามีบ้านเป็นของตัวเองส่วนบ้านของเขาก็ทำเป็นห้องพัก ให้คนเช่าในราคาที่ถูก และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ